สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องความสำคัญของ AI กับ Machine Learning และความแตกต่างของ AI กับ Machine Learning และ Programming ตอนนี้หลาย ๆ คนน่าจะได้ยินคำว่า AI ในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่ง ซึ่งหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ได้ใส่คำว่า AI ลงไปในโฆษณา แต่หลาย ๆ คนก็ยังไม่เข้าใจว่า AI ที่จริงหมายถึงอะไรกันแน่ และ Machine Learning หมายความว่าอะไร แล้วในสมัยก่อนที่เรามีการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ หรือการ Programming นั้นแตกต่างกับ AI กับ Machine Learning ยังไง ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะมาบอกความแตกต่างระหว่าง 3 คำนี้ และความสำคัญของ AI และ Machine Learning อย่างแรก Artificial Intelligence หรือ AI คือเมื่อเครื่องจักรสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ เช่นให้วิเคราะห์ความชอบของคน แล้วมาแนะนำแบบ Auto Complete หรือการให้ AI เสนอคอนเทนต์ที่เราชอบ หรือแม้แต่การให้ AI มาช่วยวิเคราะห์โรคของผู้ป่วย หรือการให้ AI มาเรียนรู้การเล่นเกม ต่อไป Machine Learning เป็น Subfield ของ AI และคือการที่นำตัวอย่างข้อมูล หรือประสบการณ์มาเรียนรู้ pattern ทำการทำนายข้อมูลอื่น ๆ หรือเป็นการทำนายอนาคต เช่นการวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ปอดและบอกว่าผู้ใดติดโรค การทำนายราคาบ้าน หรือแม้แต่การทำนายราคาหุ้นก็ตาม อย่างสุดท้าย การ Programming คือการสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้น ทำงานเป็นขั้นตอน หรือเป็นแบบอีเวนต์ ซึ่งเป็นพื้นฐานของ AI และ Machine Learning AI กับ Machine Learning มีความสำคัญมากในปัจจุบัน ข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่ถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์เมื่อเราใช้งานแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ต่าง ๆ บริษัทจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ใน AI กับ Machine Learning เช่น โซเชียลมีเดียใช้ในการนำเสนอคอนเทนต์ที่คิดว่าเราจะชอบ บริษัทบางบริษัทเก็บข้อมูลและใช้ AI ในการหาความสนใจของลูกค้า เพื่อจะนำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือระบบ บางครั้งเราอาจไม่รู้ว่าสิ่งที่เราใช้งานนั้นได้มี AI กับ Machine Learning เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และ AI กับ Machine Learning นั้นทำให้สิ่งหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเป็นไปได้ในเทคโนโลยี หากเราไม่มี AI กับ Machine Learning เราคงไม่มีหลาย ๆ อย่างที่เหมือนเราจะเห็นในวันนี้ เช่น การที่บริษัทต่าง ๆ จับสิ่งที่ลูกค้าสนใจได้ไม่มาก หรือระบบ Suggestion ต่าง ๆ ที่ไม่ดีเท่าที่ควร สรุป Programming คือการสร้างโปรแกรมด้วยคอมพิวเตอร์ โดยทำงานเป็นขั้นตอน หรือเป็นแบบอีเวนต์ เป็นพื้นฐานของ AI และ Machine Learning AI เป็นการสร้างเครื่องจักรที่สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง และ Machine Learning คือการนำ AI มาเรียนรู้กับตัวอย่างข้อมูล หรือประสบการณ์ เพื่อหา pattern ของข้อมูลหรือประสบการณ์นั้นๆ ในการทำนายข้อมูล ประสบการณ์หรืออนาคต ขอบคุณที่รับชมครับ